หลังจากนั้นไม่นาน เกิดอะไรขึ้น ข้ารู้สึกเวียนหัว นี่ข้าอยู่ที่ไหนเนี่ย เฉินหยวนเจ้าฟื้นแล้วเหรอ เอ้ย ผู้อาวุโสสีนี่ท่านทำอะไร ทำไมขาของข้าถึงไม่มีแรง เด็กน้อยเจ้าเลิกดิ้นรนได้แล้ว ข้ารอวันนี้มานานแล้ว ผู้อาวุโสสีโปรดเคารพตัวเองด้วย เฉินหยวนเชื่อฟังที่ข้าบอกนอนลงไปซะเจ้าไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้ว น่าขยะแขยงท่านมันบ้าไปแล้วแล้วอีกอย่างข้าก็ไม่ได้ชอบผู้ชายอยู่ให้ห่างจากข้าซะ ชอบผู้ชายงั้นเหรอ เจ้าคิดมากเกินไปแล้วข้าเองก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันข้าจะไม่พูดเรื่องไร้สาระกับเจ้าอีกต่อไปแล้ว เอาละเริ่มได้ <laughs> จากนี้ไปชายชราผู้นี้ก็จะได้ชีวิตกลับคืนมาอีกครั้ง อะไรกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าถึงไม่เป็นอะไรเลย ข้าจะใช้ประโยชน์จากอาการบาดเจ็บของท่านเพื่อฆ่าท่านซะ เจ้าเดรัจฉานน้อยเจ้ากล้าได้ยังไง เยอะ <coughs> เป็นไปได้ยังไงความแข็งแกร่งของเจ้ามัน ผู้อาวุโสสีข้าคิดถูกจริงๆ ตอนนี้ทั้งความแข็งแกร่งภายในและภายนอกของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เจ้ารู้เรื่องนั้นได้ยังไง แน่นอนว่าเป็นศิษย์พี่หวางที่บอกกับข้า ก็ข้าดึงมันมาจากความทรงจำของเขาจริงๆนี่นะดูเหมือนว่าผู้อาวุโสสีจะผิดพลาดในการฝึกฝนและได้รับบาดเจ็บร้ายแรงจนเหลือเวลาอยู่ได้อีกแค่ไม่กี่ปีเท่านั้น หวางโกไอ้เจ้านั่นกล้าทรยศข้าได้ยังไง เจ้าพูดถูกข้าคนนี้ได้บ้าไปแล้วจริงๆและความแข็งแกร่งของข้าก็ไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วและข้าก็จะบอกกับเจ้าด้วยว่าข้าผู้นี้เหลือเวลาใช้ชีวิตอีกไม่มากแล้วอย่างมากที่สุดก็น่าจะเหลือเวลาอยู่อีกแค่1 ปีเท่านั้น แล้วจะทำอะไรกับข้า เดิมทีข้าคนนี้ก็ไม่ได้ชอบเจ้าที่เป็นแค่ศิษย์รับใช้เลยได้เลือกหวางโกแต่ข้าก็ไม่คาดคิดเลยว่าร่างกายของเจ้าจะยอดเยี่ยมขนาดนี้ขนาดข้าวางยาพิษเจ้าก็ยังไม่เป็นอะไรเลยดังนั้นข้าเลยเลือกเจ้า อย่างนี้นี่เองวันนี้ข้าจะจัดการกับท่านซะท่านจะได้ไม่ไปทำเรื่องชั่วๆที่ไหนอีก จัดการข้างั้นหรือ เจ้าคิดว่าเจ้าจะมีความสามารถมากพอหรือยังไง พลังปีศาจเหรอนี่ท่านมีความเกี่ยวข้องกับปีศาจอย่างนั้นเหรอ เจ้าหนูเรื่องนั้นมันไม่สำคัญเพราะว่าถึงรู้ไปยังไงเจ้าก็ไม่รอด มีเพียงปีศาจเท่านั้นที่จะมีวิธีลับในการยึดร่างกายดังนั้นข้าจึงได้เข้าร่วมกับพวกเขา นอกจากนี้วิชาของปีศาจก็ยังทำให้ผู้ใช้แข็งแกร่งขึ้นด้วย ที่ข้าเสียดายก็คือทำไมข้าถึงไม่ได้เจอกับพวกเขาให้เร็วกว่านี้ ไอ้หนู ยอมรับชะตากรรมของเจ้าซะ เป็นแค่มดตัวน้อยกล้าที่จะต่อต้านข้าอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าแกเป็นใคร ข้าจะทำลายวิญญาณของเจ้าก่อน ฝ่ามือสุริยัน นี่มันคืออะไร ฝ่ามือสุริยันแผดเผา เจ้ารู้จักวิชานี้ได้ยังไง แปลกใจเหรอ มันก็แค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่านะ นิกายเลี่ยยางถูกทำลายไปแล้ว และที่นั่นก็เต็มไปด้วยซากศพ แล้วเจ้าจะไปเรียนรู้วิชานี้มาได้ยังไง อยากรู้ไหมล่ะ เรียกข้าว่าพ่อสิ